นี่ค่ะป๊อด สวยค่ะ แล้วเราก็มาฟินกันต่อกับดอกยักษ์ใหญ่ค่ะ อุ้ยแน่น นี่ค่ะ โอ้ยมีแต่ขายาวๆ อุ้ยสวย สวยมากมาย สวย อันนี้ก็สวยค่ะ โห สวยขนาดเลยเจ้า รอบนี้ได้เต็มตะกร้าเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าอ้นพาทุกคนมาเก็บเห็ดเป็นเพื่อนป้าอ้นอีกนะคะ ว่าแล้วเราก็ไม่รอช้า เก็บดอกสวยๆนี่ โอ๊ย แล้วก็ตรงนู้นอีกสองดอกนะคะ เดี๋ยวไปดูด้วยกันจ้า โอ๊ย อันนี้ โอ๊ย หัวหลุด โอ๊ย ป้าอ้น เปิดคลิปมาก็ดูสิ ไม่ได้เรื่องอีกแล้วนะคะ โอ๊ย อันนี้ยังพอได้กินอยู่ค่ะ เดี๋ยวไปดูอีกดอกหนึ่งทางนู้นนะคะ อย่างสวยค่ะดอกนี้ นี่ค่ะ ขาวอวบๆขาวจั๊วะเลย ดอกอันที่เหลือครึ่งเดียวเนี่ยค่ะ เดี๋ยวป้าอ้นจะให้ดูเนี่ยค่ะ โอ้ยน้องอุตส่าห์ให้ดู โอ้ย ดอกนี้ไม่ได้ค่ะ แต่ดอกนี้อย่างสวย การันตี นี่ค่ะ แล้วเราก็มาเก็บดอกใหญ่ กันต่อเลยค่ะ นี่ค่ะ หูขาวสวย นางงามส่งประกวดนางงามขาสวยได้ไหมคะ นี่อันนี้ก็ อวบค่ะ อันนี้มีไหมเนาะไม่มี โหสวยขนาดเลยเจ้า <laughs> สวยตัดขาเห็ดเพลินเลยนะคะ ส่วนไอ้เจ้าตัวนี้นะคะทุกคนเรามาลุ้นด้วยกันนะคะว่า ยังใช้ได้ไหมเอ่ย หุยอวบค่ะ เดี๋ยวป้าอ้นให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะ โอ้ยลุ้นลุ้นลุ้น อุ้ยเจอแมงกิชอน แมงกิชอนมันแมงกิชอนไหมแมงแมงอะไรเนาะด้วงน่ะ มันไม่ไม่มีทากนะคะ ไม่มีทากหรือหนอน แต่ว่าแมงเมื่อตะกี้ ลืมน่ะพลิชโมฮะ ลืมว่ามันชื่อแมงอะไร มันเจาะเข้าไปข้างในค่ะ พอป้าอ้น ตัดออกก็จะเนี่ยค่ะ สวยค่ะ หมวกยังกินได้จ้า เก็บต่อค่ะ เก็บต่อ นี่ค่ะทุกคน อุ้ยสวย สวยมากมาย โห นอนนี่ดีกว่าไหมนอนี่เนาะ สวยค่ะ เก็บต่อค่ะ นี่ โอ้ย กลุ่มนี้มีทากนะคะ ยังมีอีกค่ะ กลุ่มนี้สี่ดอกจ้ะ นี่ค่ะ โอ้ย มีแต่ขายาวๆ เดี๋ยวดูตรงนู้นอีกดอกหนึ่งค่ะ ไหนนอไหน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 นู่นจ้า สวย ได้เวลาจัดเรียงตัวอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ เอา อันนี้มีดินต่อทางโน้นค่ะ โอ้ย อันนี้สวยมาก กลบกอดกลบ นี่ เดี๋ยวมาดูอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ดอกนี้แบบสุดยอดสวย อันนี้ก็สวยค่ะ ยังได้อีกดอกหนึ่ง ทุกคนดูสองดอกนี้ค่ะ เป็นพ่อแม่ลูกของมันหรือเปล่าคะ โห สุดยอดยักษ์ใหญ่ โห รอยทาก โห เสียดายค่ะ ทากเอาไปกินหมดแล้ว ปล่อยให้ท่านเฝ้าป่าไปนะคะ ออกลูกออกหลานให้ป้าอ้นอีกเยอะๆนะคะ แล้วเราก็มาฟินกันต่อกับดอกยักษ์ใหญ่ค่ะ อุ้ยแน่น อุ้ยแน่นจริง อุ้ยดูค่ะ ป๊าด ขาใหญ่ยาว แบบ เจอเห็ดสวยๆนี่ป้าอ้นลืมกลัวกลัวเห็บกลัวไรเลยนะคะ นอนกลิ้งเลยค่ะ อุ้ยสวยค่ะ <laughs> นี่ค่ะ ยังสวยเลยค่ะ ต่อด้วยดอกนี้นะคะ ตัดขาโชว์ นานๆจะได้ฟินสัก นานๆกว่าจะได้ฟินสักทีนะคะ ก็ต้องเนี่ยค่ะ อยากมีเวลาอยู่ทั้งวันในป่านะคะ นี่ สวยเดี๋ยวยังมีอีกดอกหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ยักษ์ใหญ่เลย โอ้ยอันนี้ ขาอวบกว่าแล้วก็ ยาวกว่าอืมอายตัวด้วงอีกแล้วค่ะมีด้วง เจาะ เดี๋ยวนะคะ ด้วงเจาะ อ๋อดูสิคะมันเจาะจนเป็น กลวงกลวงอะค่ะ แต่ก็ถือว่าได้หมวกของมันนะคะ นี่ค่ะ ตัดขากลุ่ม นางงามอวบสวยต่อค่ะ ดูค่ะ โอ้ยมีแต่ดอกสวยๆเนาะ ให้หล่น โอ้ยสวย ตัดขาดอกเล็กแล้วเราก็มาตัดดอกใหญ่กันต่อค่ะ อุ้ยดูค่ะ ป๊อด โอ้ยทาก เอา คนโลกสวยห้ามดูนะคะป้าอ้นฆ่าทากไปตัวค่ะ นี่ค่ะป๊อด สวยค่ะ ตัดต่อค่ะตัดต่อ อันนี้คืออันที่ตัดแล้ว ตัดต่อหรือตัดเห็ดนะคะตัดต่อวิดีโอเดี๋ยวรอไปต่อที่บ้านนะคะ ตัดค่ะตัดอย่าพูดเยอะป้าอ้น โอ้ยวันนี้สวยแบบ หมานๆสุดยอดเลยค่ะ ตัวร้อยขาออกไป ดูค่ะมีแต่ดอกสวยๆน่ะ ฮอลจะนับจะน้อยนะ รอบนี้จะตากแห้งไปฝากน้องที่บ้านนะคะ น้องกับแม่ ดูค่ะทุกคน รอบนี้ได้เต็มตะกร้าเลยค่ะ มีแต่ดอกสวยๆด้วยนะคะ ทั้งดอกเล็กดอกใหญ่ค่ะ